ว้าวอุ้ยโอเคมีอะไรบอกด้วยอ่ะ
แล้วมีคนชนลาดตระเวนด้วย
อ๋อมันมีบอกว่าเขาบินบินอย่างนี้เลยเหรอโอ้เจ๋งเลยว่ะเฮ้ยดูดิ
เมาขี้ตาปะคะ
ประมาณถ้าถ้ากดถ้ากดถ้ามีเพื่อนกดที่ mark ไว้น่าจะโดดตรงที่ mark ไว้มั้ง
อ๋อเนี่ยผม mark ไว้แล้วอ่ะโดดปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ใครยิงเพื่อนผมวะใครยิงเพื่อนผมวะ
ปืนเลย
กำแพง
ใครยิงเพื่อนผมวะ
อะไรเนี่ย
เกี่ยวลงมาชุบเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยิงแม่นว่ะ
ที่ไหนที่ไหนเพื่อนที่ไหนที่ไหนที่ไหนเดี๋ยวแก้แค้นให้ที่ไหน
เอ้า เน็ต
บน
ข้างหลังจากข้างหลัง
บนตึกโอ้ย
โอ้โหมองไม่เห็น
ผมผม
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยเยี่ยมตัวฝั่งขวายิง
Bruh. ที่ไหนที่ไหนเพื่อนที่ไหนที่ไหนที่ไหนเดี๋ยวแก้แค้นให้ที่ไหน
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ทำ
อยู่หลังแฟร์เพื่อนอยู่หลังแฟร์
เอ้า
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนผมดักประตูอยู่ชุบได้
จะคิดนิดเดียวก็ลง
น็อกเพื่อนล้างแฟร์
โอ้ นานาเจ็บเจ็บ
น็อกเพื่อน ให้ขาเข้าบ้านเร็ว
ตรงไหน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 
น็อกแล้วเพื่อนน็อกแล้วเพื่อนขาเข้ามาขาเข้ามา มีคนมา มาข้างเรา
พี่แก้วขึ้นไปบนบ้านพี่แก้ว
หมดเพื่อนทีเนี้ย
โอเคหมด
ไอ้เดี๋ยวผม
มันไปไหนแล้ว
ไป
มันอยู่หน้าหน้าประตูเนี่ยชั้นสาม
โอเคผมมีโล่ผมมีโล่ผมตั้งโล่ให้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 
ผมขึ้นก่อนนะ
ไอ้เชี่ยตั้งไม่ได้เพื่อน <laughs> โล่ตั้งไม่ได้ข้างบนอ่ะไปเพื่อน มาดิ
เดี๋ยวนะ
มาดิ วิ่งวิ่งตามผมมา
ใครมีผ้าพันแผลบ้าง
อ๋อผมมีมานี่ข้างล่างมาข้างล่างเร็วมาข้างล่างเร็ว
แบ่งมันดิ
มาแล้วนี่เพื่อนมาเร็ว
โอ้โห
เบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์สามใช่ไหมเบอร์สามรออยู่ข้างบนแหละเบอร์สาม
ไม่ได้เลย เบอร์สาม
นี่รอดูผมส่งของขึ้นไปแล้วอึ๊บเอ้า รับ ได้ยังเอ้า
โอ้โหได้โอเคโอเค
รับรับของก่อนรับของก่อน
เฮ้ยส่งมาแบบนี้ได้ด้วย
เอาไปเอาไปห้าอันเอาไปห้าอัน
โอ้ดีมากเลยเลย โอเคโอเค
เออเอาไปอีกอันนึงสวย
โอ้โหครับ
ส่งสัมภาระ
ครับเออ
ใช่
รอฝั่งนี้
นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่มาแล้วนะผมนี่นี่ลำซ้ายลำซ้ายนี่
เร็วเร็วเร็ว
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ไม่ไม่ใช่คันนั้นเพื่อนไม่ใช่คันนั้นคันนั้นออกนอกวง คันนี้คันนี้
เดี๋ยวเรื่องวิ่งเรื่องวิ่ง
รถเมล์ฟรีรถเมล์ฟรี
กันมาใหม่เนี่ย
รถเมล์ฟรีมารถเมล์ฟรีมาเร็ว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  ขึ้นเลยเพื่อนขึ้นเลย อ่า เดี๋ยวเร็วมาสอนเดี๋ยวตกรถเดี๋ยวตกรถ
เฮ้ยทันรถ
โอ้เถอะ
สวย รถเมล์ฟรีรถเมล์ฟรี
ไหน
รอเพื่อนไป
A few moments later.
โอ้มันมีเวลาบอกด้วยนี่ไงจะออกเดินทางอีกสี่วิ สถานีปัจจุบันสถานีต่อไปรถซอกอ๋อของจริง
มันเข้าให้เข้า คืออะไรวะเนี่ยจรวด
เข้าไปไหน
ให้เข้าเอ้า
เข้า
ไม่รู้
ไม่รู้เข้าไปไหน
เข้าไปไหน
อ้าวอ๋อมันขึ้นไอ้ยะขึ้นแล้ว
โอ้ มันทำอะไรวะเพื่อนแล้วบินไงเพื่อน
<laughs>
แล้ว
อ๋อนี่เหรอมันจะปิดประตูเหรอ
ไม่ทำอะไรเลย
แล้วไงต่อวะ
อ๋อนี่ไปแล้วนี่
อ๋อมัน
อ๋อ ไอ้เหี้ยมันบินอย่างนี้เลยเหรอวะ บินไปไหนอะเพื่อน
เอ้ยบินแล้ว
โอ้บินบินไปจิ๊กซอว์บินไปไหนก็ได้เหรออ๋อ
ไม่รู้จะบินไปไหนอ่ะ
เอาเอาจิ๊กซอว์เลยปะเพื่อนเอาจิ๊ก
ใช่
ลองดูเมืองใช่ไหมเนี่ย
ซอว์เลยปะ ไปไหนโรงเรียนโอเค
ลองดูสกูไหม
โอเคโอเคได้ได้สกูไปเพื่อนไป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  เพื่อนมีคนขับรถมา
เฮ้ยรถรถมาฝั่งนี้
ใต้ตีนเราเพื่อนเห็นละ อุ้ยโอ้เพื่อนเราน็อกแล้ววะไอ้เหี้ยเพื่อนชุบได้ มันกำลังมาเพื่อนมันกำลังมา
กลับมา มามามา
ตะกิ้วเพื่อนตะกิ้วตะกิ้วเดี๋ยวพันยานนึง
เนี่ยหน้าผมเลย
โอเคเดี๋ยวมาช่วย สวยสวยเพื่อนไปช่วยก่อน
Okay.
อ๋อเหลือเหลือ
มาตีมาตีโดนโอ้โหเฮียมันมาแล้ว สองหนึ่งซ้ำ เอาดิกระสุนผมหมดแล้วนึง
หลังรู้
สองหนึ่ง
โอ้โหสองตัวสองสองแล้ว
หมดเพื่อนหมดหมดเพื่อนโอ้โห
เอ้ยระวังจิ๊กซอว์ยิงนะ
เอาเหรอไอเนี่ยตีจิ๊กซอว์เพื่อนมันขับรถมาเนี่ยเพื่อนเอามันบ้านเดี๋ยวผมวิ่งใส่หน้ามันแล้วโดดไปเอามันเอาไหม
เอาเลยไหม
เอาเลยเพื่อนไปไปเพื่อนไป มันโดนวิ่งผม
หน้าออก
นี่ไงบอกแล้วมันโดนวิ่ง
Oh no!
มันตาบอดเพื่อนมันตาบอดมันตาบอด อุ้ยรถอะไรวะเพื่อน
เออรถรถอยู่ตรงนี้
อันนี้รถอะไรวะอุ้ยเหี้ยมอไซค์เหรอวะโอ้โหเท่เลยว่ะเฮ้ย ไปเพื่อน ภาษามีรถเปล่า
มีรถไปรถแล้วไปเลย
โอเคมันน่าจะดักเราหน้าวงเพื่อนเนี่ยข้ามสะพานนี่เลย
ไปไป
อืมจะเท่จังวะ
สองตัว
อะไรเนี่ยเฮ้ยเหยียบไม่ตายเพื่อนเราเหยียบมันไม่ตายเพื่อน โอ้โห รถอีหยังมาชนมันเต็มชนมันไม่ตายเพื่อนโอ้เอาเอาเอาแม่งลากเพื่อนแม่งลากเพื่อนสองตัวเลยเพื่อนไม่ไหวเพื่อนเอาเอามันเพื่อนเออเออเอามาเพื่อนสองตัวเออตัวหลังตัวหลังเพื่อนตัวหลังอีกตัวหนึ่งตรงโล่ตรงโล่เพื่อนตรงโล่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 เพื่อนตรงโล่
มันมันเลย
ตรงโล่เพื่อนมันอยู่ตรงโล่ เออมันอยู่ตรงโล่เพื่อนโล่โล่ซ้ายเออมันอยู่ตรงโล่ตัวนึง เออเรียบร้อย โอ้มันเยอะจังวะไอ้นี่มันมาจากไหนวะ